สวัสดีค่ะ ลายมือวันนี้นะคะจะมาพูดถึงคนมีเซนส์ ลายมือของคนมีเซนส์จะเป็นอย่างไรกันบ้าง วันนี้อาจารย์จะมีการชี้ให้เห็นนะคะว่าคนที่มีเซนส์นั้นจะมีลายมืออย่างไรบ้าง คนมีเซนส์นะคะ เช่นเป็นคนที่ฝันแม่น เป็นคนที่มักจะรอดจากอุบัติเหตุหรืออันตรายเนี่ยแบบ แบบไม่ไม่ไม่คาดฝันแบบปาฏิหาริย์นะคะ หรือคนที่ทำนายแม่นนะคะ มีมี sixth sense ต่างๆ เอาเป็นว่าคนที่มีเซนส์น่ะจะต้องมีเส้นหรือสัญลักษณ์ต่อไปนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คนที่มีเซนส์จะมีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือซ้ายหรือมือขวาหรือว่ามีทั้งสองมือเลยยิ่งดีนะคะ กากบาทที่อยู่ระหว่างเส้นสมองกับเส้นใจเป็นกากบาทกลางฝ่ามือแล้วแบบนี้นะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งของเส้นกากบาทตรงนี้มันมาจากเส้นโชคหรือว่าเส้นวาสนา แล้วก็มีเส้นที่เชื่อมเข้ามาตัดนะคะ ระหว่างเส้นสมองกับเส้นใจกลายเป็นกากบาท คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเป็นคนมี sixth sense มีสัญชาตญาณมีสัมผัสที่หกนะคะ อีกสัญญาณหนึ่งก็คือบริเวณนี้ค่ะ การมีดวงตาสวรรค์หรือว่าดวงตานกฟีนิกซ์นะคะ หรือดวงตาพระพุทธอยู่ที่ข้อ นิ้วโป้งนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของคนมี sixth sense มีสัญชาตญาณมีสัมผัสที่หกนะคะ และอีกสัญญาณหนึ่งที่ชัดมากซุปเปอร์คนมี sixth sense เลยนะคะ นี่ก็คือเส้น ยานลางสังหรณ์เส้นยานลางสังหรณ์ค่ะ มันจะเป็นเส้นที่มาจากเนินจันทร์นะคะ แล้วลากโค้งขึ้นไปไปหาเนินพุธค่ะ ลักษณะแบบนี้ เส้นนี้เรียกว่าเส้นยานลางสังหรณ์นะคะ ใครที่มีเส้นนี้นะคะ ถือว่าคุณเป็นคนมี sixth sense นะคะ มีของเก่าติดตามตัวมาด้วย ชาติที่แล้วคุณอาจจะเป็นหมอดู คุณอาจจะเป็นคนที่มีศีลหรือว่ามีการทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอนะคะ ซึ่งเท่าที่อาจารย์ได้ดูลูกดวงมานะคะ เป็น กว่าหลายพันมือเนี่ย คนที่มีเส้นนี้นะคะ ยานลางสังหรณ์เนี่ยมีอยู่สามคนเท่านั้นค่ะนะคะ และคนที่มีเส้นนี้นะคะ จะเป็นคนที่มักที่จะ ทำนายแม่น ซึ่งศาสตร์ในการดูหมอหรือว่าการทำนายนั้นมีมีหลายๆศาสตร์นะคะ คนแรกเลยเป็นหมอดูฮวงจุ้ยค่ะ มีเส้นนี้โดยที่ไม่เคยเรียนฮวงจุ้ยมาก่อนเลยนะคะ แต่ได้มาด้วยปาฏิหาริย์ค่ะ คนที่สองนะคะ อยู่ต่างประเทศเป็นผู้หญิงค่ะ คนคนนี้ก็คือมี มีผู้หลักผู้ใหญ่มีญาตินะคะมีคุณตาคุณยายเนี่ยเป็นหมอดูตัวเลขมาก่อนแต่ตอนอยู่เมืองไทยไม่เคยสนใจเลยค่ะเรื่องของศาสตร์การดูหมอดูนะคะการดูตัวเลขไม่เคยสนใจแต่พอไปใช้ไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศนะคะอยู่ๆก็มีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนทายแม่นนะคะเป็นคนทายแม่นขึ้นมาโดยที่ไม่ได้ไปศึกษาเรียนรู้หรืออะไรเลยนะคะอยู่ๆก็ทายแม่นนะคะ อีกคนนึงนะคะเป็นคนอายุน้อยค่ะและอาจารย์ก็ บอกว่าเขาเป็นคนมีญาณมีลางสังหรณ์แต่ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้มีความรู้หรือว่ามี sixth sense อะไรเป็นพิเศษนะคะเพียงแต่ว่าเขามีเส้นนี้ซึ่งรอวันที่ ญาณหรือลางสังหรณ์นั้นนะจะชัดเจนขึ้นในภายภาคหน้านะคะส่วนใหญ่เท่าที่ดูมาเนี่ยอายุเยอะนะไม่ต่ำกว่าห้าสิบนะคะที่กว่าที่จะเซนส์จะแรงหรือว่า ญาณหรือลางสังหรณ์ของเขานั้นจะชัดเจนขึ้นค่ะ คำถามต่อไปถามเรื่องสัญลักษณ์รูปปลาตะเพียนนะคะคนที่มีสัญลักษณ์รูปปลาตะเพียนหัวตั้งกับหัวทิ่มลงแตกต่างกันอย่างไร ลักษณะหัวปลาที่ชี้ไปนะคะไม่ว่าจะชี้ไปยังเนินต่างๆย่อมมีอิทธิพลที่แตกต่างกันค่ะและหัวปลาที่ตั้งขึ้นก็ส่งผลต่างจากหัวปลาที่ทิ่มหัวลงหัวปลาที่ไปด้านซ้ายหรือไปด้านขวาก็ส่งผลที่แตกต่างกับหัวปลาที่หัวขึ้นหรือหัวลงนะคะอ่ะเรามาดูนะคะใครที่มีสัญลักษณ์รูปปลาตะเพียนนะคะ ลักษณะแบบนี้รูปรูปปลาตะเพียนแบบนี้ถ้าหัวตั้งขึ้นนะคะหมายความว่าอิทธิพลของสัญลักษณ์รูปปลาที่บ่งบอกถึงความโชคดีความสุขและก็ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งนั้นจะส่งผลนะคะก็คือถ้าหัวตั้งขึ้นก็คือส่งผลตั้งแต่อายุต่ำกว่าห้าสิบลงมาถ้าหัวปลานะคะทิ่มลง ถ้าหัวปลาทิ่มลงนะคะส่งผลตั้งแต่อายุห้าสิบปีขึ้นไป ถ้าหัวปลาไปทางทิศ ทางซ้ายหรือทางขวา ลักษณะแบบนี้นะคะถ้าหัวปลาพุ่งไปทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวาส่งผลตลอดชีวิตค่ะนี่คือลักษณะของการที่ดูทิศทางว่าหัวปลาตะเพียนนะคะไปในทิศทางใดเดี๋ยวจากนั้นนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะมาอธิบายว่าลักษณะหัวปลาที่ชี้ไปส่งผลอย่างไรบ้าง ส่วนใหญ่แล้วสัญลักษณ์รูปปลานะคะจะมีอยู่ที่ปลายเส้นชีวิตค่ะนะคะแล้วก็อยู่ที่เนินต่างๆไม่ว่าจะเป็นเนินพฤหัสเนินเสาร์เนิน อาทิตย์เนินพุธเนินจันทร์หรือว่าเนินศุกร์นะคะหรือบางคนก็มีสัญลักษณ์รูปปลาอยู่ที่ที่ราบอังคารหรือว่าที่ราบแห่งความลำบากนะคะความหมายก็จะแตกต่างกันไปนะคะแต่ความหมายหลักๆของสัญลักษณ์รูปปลาก็คือ ความโชคดี ความสุข แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์นะคะ โชคลาภเงินทองนั่นเอง เอาละทีนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดว่าเส้นชีวิตนะคะ เส้นชีวิตลักษณะแบบนี้ แล้วมีสัญลักษณ์รูปปลานะคะ แล้วมีสัญลักษณ์รูปปลาอยู่ที่ปลายเส้น นั่นบ่งบอกว่าชีวิตบั้นปลายจะมีความสุข มีความโชคดีนะคะ สมบูรณ์พูนผล มีเงินใช้นะคะ มีทรัพย์สินบริบูรณ์พูนผล มีครอบครัวอุปถัมภ์ค้ำชู ชีวิตในวัยชราร่ำรวยสุขสบายค่ะ และถ้าเกิดว่าใครที่มีสัญลักษณ์รูปปลานะคะ หัว ชี้ไปด้าน หัวปลานะคะ ชี้ไปที่เนิน พุธก็จะส่งผลดีในเรื่องของความโชคดีในเรื่องของการทำธุรกิจค้าขายนะคะ ถ้าหัวปลาชี้ไปที่เนินอาทิตย์จะส่งผลดีนะคะ จะโชคดีในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองตำแหน่งหน้าที่การงานโชคลาภ ถ้าหัวปลาชี้ไปที่เนินเสาส่งผลนะคะ โชคดีในเรื่องของการงานนะคะ ก้าวหน้ารุ่งเรืองประสบความสำเร็จในอาชีพการงานนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วก็มีทรัพย์นะคะ ถ้าหัวปลาชี้มาที่เนินพฤหัสส่งผลดีในเรื่องของการเรียนการศึกษานะคะ ส่งผลดีในเรื่องของครอบครัว และก็ส่งผลดีในเรื่องของความสำเร็จในชีวิตค่ะ ถ้าใครที่มีสัญลักษณ์รูปปลานะคะ อยู่บนเนินศุกร์ก็จะส่งผลดีในเรื่องของครอบครัว ครอบครัวอุดมสมบูรณ์ ครอบครัวมีความสุข ความเจริญนะคะ ชีวิตภายในครอบครัวดีนะคะ และถ้าเกิดว่าใครมีสัญลักษณ์รูปปลานะคะ อยู่บนที่ราบอังคาร ก็จะส่งผลดีว่าชีวิตนะคะ ถ้าตกระกำลำบาก มีความยุ่งยากลำบาก ก็จะได้รับการช่วยเหลือ แล้วก็สามารถที่จะผ่านพ้นสู้ชีวิตนะคะ จน ประสบความสำเร็จร่ำรวยได้นะคะ ลำบากแล้วจะสบายนะคะ นี่คือความหมายของสัญลักษณ์รูปปลาต่างๆ ต่อไปนะคะ มีคำถามอีกหลายๆคำถามอาจารย์จดมาได้ ยี่สิบ กว่าคำถามนะคะ วันนี้สองคลิปที่อาจารย์ทำไปนะคะ แล้วก็ถาม อ่า แล้วก็บอกว่าถ้าใครมีคำถามนะคะ เกี่ยวกับเรื่องลายมือที่ไม่เข้าใจในสัญลักษณ์หรือว่าลายเส้นต่างๆในมือใดนะคะ ก็ให้คอมเมนต์เข้ามาอาจารย์ก็ได้จดมานะคะ กว่า ยี่สิบ คำถามด้วยกัน แล้วก็จะนำมาตอบนะคะ ไล่ๆตอบใน ในคลิปที่อาจารย์จะทำด้วยนะคะ ต่อไป นอกจากสัญลักษณ์รูปปลาแล้วนะคะ ถามมาว่าดูมือไหนคะ ดูมือไหนครับ เอ่อของอาจารย์ยึดแบบนี้นะไม่เกี่ยวกับท่านอื่นนะคะ หญิงดูมือซ้ายชายดูมือขวาว่าชะตาชีวิตถูกกำหนดมาว่าอย่างไร และมืออีกข้างหนึ่งของผู้หญิงนะคะก็คือมือขวาและสำหรับผู้ชายก็คือมือซ้ายนั่นคือการกระทำบุญกรรมที่ตัวเองได้ทำส่งผลต่อชะตาชีวิตค่ะ อาจารย์ใช้หลักกันดูแบบนี้นะนะคะส่วนอาจารย์ท่านอื่นก็จะดูหลักที่แตกต่างกันไปถือตำราไหนก็แล้วแต่นะคะก็แล้วแต่ท่านนะคะก็แล้วแต่ว่าเราจะยึดตำราไหนแต่อาจารย์ยึดยึดตำราที่ว่าหญิงดูมือซ้ายชายดูมือขวาว่าชะตาชีวิตถูกกำหนดมาว่าอย่างไรส่วนมืออีกด้านตรงข้ามนะคะก็จะเป็นเรื่องของบุญกรรมและการกระทำนะคะที่เราทำในปัจจุบันส่งผลต่อชะตาชีวิตเพราะว่าอาจารย์เชื่อในเรื่องของการกระทำนะลายมือเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ลายมือย่อยๆนะคะเส้นย่อยๆเส้นต่างๆไม่ว่าจะเป็นเส้นพฤหัสเส้นเสาร์หรือว่าเส้นอาทิตย์หรือเส้นพุธนะคะเส้นสุขภาพต่างๆนะคะเส้นที่ออกมาจากเนินต่างๆไม่ใช่เส้นหลักๆนะเส้นชีวิตเส้นสมองเส้นใจมันเป็นเส้นหลักเนาะแต่เส้นอื่นๆเส้นย่อยๆเส้นเล็กๆเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ในทุกๆสามเดือนขึ้นอยู่กับการกระทำหรือว่าบุญบาปบุญกรรมที่เราทำนี่แหละส่งผลต่อชะตาชีวิตนะคะหลายๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาอาจารย์ต้องขอบคุณที่มาช่วยแชร์ประสบการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับลายมือกับประสบการณ์ชีวิตที่เขาเจอนะคะบางคนก็บอกว่าจริงค่ะสังเกตว่าช่วงไหนเนี่ยชีวิตดีขึ้นทำบุญมากขึ้นเส้นดีๆสัญลักษณ์ดีๆก็เกิดขึ้นในลายมือนะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยใครที่มีประสบการณ์ต่างๆนะคะก็มาร่วมแชร์กันค่ะเป็นการแบ่งปันแล้วก็เป็นวิทยาทานให้กับท่านอื่นๆได้เรียนรู้กับประสบการณ์ของเราด้วยนะคะ ต่อไปนะคะอาจารย์จะมาดูที่คำถามต่อไปบอกว่า กากบาทนะคะกากบาท กากบาทกลางฝ่ามืออันนี้อาจารย์ตอบไปแล้ว ดอกบัวบนเนินดอกบัวบนเนินอาทิตย์ คำถามต่อไปนะคะ ดอกบัวสัญลักษณ์รูปดอกบัวบางคนก็เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่มีหางนะถ้าถ้ามีหางเนี่ยจะกลายเป็นปลาแต่ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เป็นดอกบัวหรือบางคนนะคะก็จะมีลักษณะแบบนี้ นะคะ แล้วแต่ว่าจะเป็นดอกบัวตูมหรือว่าดอกบัวบานนะคะสัญลักษณ์รูปดอกบัวก็เป็นสัญลักษณ์มงคลค่ะส่งผลดีนะคะทำให้มีความสุขทำให้เจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วถ้าอยู่บนเนินต่างๆก็จะส่งผลดีตามเนินนั้นๆนะคะสัญลักษณ์ดีๆเกิดบนเนินไหนส่งผลดีต่อเนินนั้นสัญลักษณ์แย่ๆสัญลักษณ์เสียๆเกิดบนเนินไหนก็จะส่งผลร้ายต่อเนินนั้นๆนะคะ อันนี้ถามมาว่าดอกบัวบนเนินอาทิตย์เนินอาทิตย์ก็คืออยู่ใต้นิ้วนางนะคะเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองสัญลักษณ์รูปดอกบัวนะคะที่อยู่บนเนินอาทิตย์ลักษณะแบบนี้นะคะ ส่งผลดีบอกว่าบั้นปลายชีวิตนะคะจะพบกับความเจริญรุ่งเรืองนะคะมีความสุขมีทรัพย์มีสมบัติแล้วก็มีชื่อเสียงที่ดีนะคะ สัญลักษณ์รูปดอกบัว ต่อไป เส้นที่คู่เกิดคู่กับเส้นชีวิต เส้นที่เกิดมาคู่กับเส้นชีวิตค่ะ ตรงนี้คือเส้นชีวิต ลักษณะเส้นชีวิตเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็มีเส้นที่เกิดมาคู่กับเส้นชีวิตแบบนี้เราเรียกว่าเส้นพี่เลี้ยงค่ะเส้นพี่เลี้ยงหมายถึงคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะถ้าใครที่มีเส้นเส้นพี่เลี้ยงยาวๆหมายถึงคนอุปถัมภ์ค้ำชูเนี่ยอยู่กันไปแบบยืดยาวอาจจะเป็นญาติพี่น้องคนในครอบครัวพ่อแม่หรือว่าคู่ครองคนรักนะคะที่อุปถัมภ์ค้ำชูซึ่งบางคนก็มีเส้นพี่เลี้ยงแบบขาดขาดลักษณะแบบนี้ก็คืออ่าผ่านไปผ่านมานะคะช่วยเหลือแล้วก็ไปช่วยเหลือแล้วก็ไปนะคะและถ้าใครที่มีเส้นพี่เลี้ยงนะคะที่มี V Victory อยู่ด้วยยิ่งดีนะคะสัญลักษณ์ V Victory เนี่ย ถ้าเป็นหัวหัวตั้งนะไม่ใช่ไม่ใช่หัวหัวกลับนะคะสัญลักษณ์ V Victory อยู่อยู่ในมือยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเส้นเส้นพี่เลี้ยงเป็น V Victory เส้นพี่เลี้ยงมี ตรงปลายนะคะตรงเนี้ยเป็น V Victory นั่นหมายถึงว่าได้คนอุปถัมภ์เป็นผู้ให้สายเปย์นะคะเป็นเป็นผู้ที่จะให้การ support สนับสนุนเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความช่วยเหลือหรือการอุปการะค้ำชูอุปถัมภ์ต่างๆมากมายนะคะหรือว่าได้คู่ครองคนรักเป็นคนสายเปย์นะคะให้เงินให้ทองให้ทรัพย์ให้สมบัติให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูมากมายนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเส้นอุปถัมภ์เนี่ยเป็นลักษณะ V คว่ำแบบนี้นั่นหมายถึงไม่เปย์นะได้คนอุปถัมภ์ไม่เปย์นะคะแต่เรานั่นแหละจะเป็นคนเปย์ให้นะคะอาจจะ ได้คู่ครองคนรักนะอยู่ช่วยเหลือแต่เขาไม่ค่อยให้อะไรเราหรอกนะคะแต่เรานั่นแหละจะเป็นคนที่ให้เขาซึ่งในลูกดวงของอาจารย์หลายๆท่านนะคะที่มี มีการแชร์นะคะการแชร์ประสบการณ์หลังคำทำนายมานะคะอาจารย์ขออนุญาตนำมาเล่าเป็นวิทยาทานให้กับหลายๆท่านนะคะว่า มีมีอยู่ท่านหนึ่งที่ ไปอยู่ต่างประเทศนะคะได้คู่ได้แฟนเนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะคะอาจารย์จะมีลูกดวงเป็นชาวต่างชาติเอ่อเป็นเป็นเป็นคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศนะคะได้คู่ครองคนรักได้สามีเป็นชาวต่างประเทศเนี่ยเยอะมากนะคะซึ่งก็เอ่อได้ ได้ความ ได้ประสบการณ์นะคะจากการที่จะดูลายมือของคนที่มีคู่เป็นเป็นชาวต่างชาติแล้วไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศเนี่ยหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะอ่ะสำหรับคนนี้ คนที่มีมีดวงที่จะไปอยู่ในต่างประเทศต่างแดนอ่ะเขาจะมีเส้นที่ออกจากเส้นชีวิตนะคะไปทางเนินจันทร์เพราะเนินจันทร์น่ะจะเป็นเนินที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางต่างประเทศชาวต่างชาตินะคะถ้าเกิดว่าเส้นเนี่ยเกิดขึ้นบริเวณใกล้ๆใกล้ๆจุดเริ่มต้นของเส้นชีวิตลักษณะแบบนี้หมายความว่าจะไปตั้งแต่อายุหนุ่มๆถ้าเกิดตรงกลางนะคะไปตอนอายุใกล้ๆห้าสิบในวัยกลางคนแล้วถ้าเกิดว่าตรงปลายลักษณะแบบนี้นะคะก็คือเอ่อจะไปตอนหลังอายุห้าสิบนะคะในวัยเป็นผู้ใหญ่แล้วนั่นเองแล้วทีนี้ เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาอะได้แต่งงานกับชาวต่างชาตินะคะแต่ว่าคู่น่ะไม่ได้เป็นคนที่จะเปย์อะไรให้มากหรอกนะเขาเองต่างหากที่เป็นคน support แฟนนะคะ เขาก็จะมีลักษณะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะคู่อุปถัมภ์ อย่างแรกเลยก็คืออ่ามีเส้นมีเส้นออกจากเส้นชีวิตนะคะแล้วแล้วไปอยู่ในเนินจันทร์ ตั้งรกรากถิ่นฐานในต่างประเทศต่างแดนนะคะแล้วก็มีเส้นอุปถัมภ์เนี่ยเป็นวีคว่ำนะคะก็ได้คู่ได้คู่เหมือนกันแต่ว่า เป็นตัวเราเองเนี่ยตัวเจ้าของมือเนี่ยเป็นคนอุปถัมภ์นะคะเป็นคน support แฟนอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ามีหน้าที่การงานที่มั่นคงกว่านะคะพอดีแฟนก็เปลี่ยนงานย้ายงานออกจากงานพอดีนะคะแต่เขาก็ได้ใช้ชีวิตนะคะอยู่ที่บ้านอยู่อาศัยที่บ้านแฟนด้วยเหมือนกันแต่ว่าตัวเองจะต้องเป็นคนรับผิดชอบเรื่องของการค่าใช้จ่ายต่างๆภายในบ้านอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็ได้คู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าเราอ่ะเป็นคนอุปถัมภ์แฟนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นวีคว่ำ แฟนก็จะอุปถัมภ์เรานะคะ ต่อไปเราจะมาดูบอกว่าเส้นซีเมียนเส้นซีเมียนนะคะคนที่มีเส้นซีเมียนดีหรือไม่ดีคนที่มีเส้นซีเมียนนะคะก็มีเส้นชีวิตแบบนี้แล้วก็เส้นสมองแยกออกมาแบบนี้นะคะแต่ว่าเส้นใจเนี่ย เส้นใจเนี่ยมาชนกับเส้นสมองแบบนี้นะคะลักษณะเส้นตัดผ่านกลางฝ่ามือเรียกว่าเส้นซีเมียนนะคะใครที่มีเส้นซีเมียนคนนั้นจะเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจใจถึงนะคะใจกล้าใจถึงกล้าคิดกล้าลงทุนนะคะข้อดีของคนมีเส้นซีเมียนก็คือถ้าทำธุรกิจเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จเพราะว่าการทำธุรกิจเนี่ยจะต้องกล้าคิดกล้าทำกล้าลงทุนกล้าตัดสินใจนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จร่ำรวยได้นะคะแต่ข้อเสียก็คือใจร้อนวู่วามอาจจะเกิดอุบัติเหตุนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบหงุดหงิดง่ายใจร้อนใจเร็วด่วนได้จะเสียการระวังจะเกิดอุบัติเหตุซึ่งในตำราโบราณเนี่ยนะคะใครที่มีเส้นตัดผ่านกลางฝ่ามือตำราไทยเนี่ยชอบเอ่อมักจะบอกว่าอ่าเป็นเส้นไตโหงนะอะไรนะคะประมาณนี้แต่จริงๆแล้วตามตำราของอินเดียเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเส้นที่มันร้ายขนาดนั้นเพียงแต่ว่าจะใจร้อนนะคะจะใจร้อนจะวู่วามขับรถขับลาตอนอารมณ์เสียโมโหอะไรเนี่ยมีคนมา ขับรถแซงหรือตัดหน้านะคะ ก็อาจจะเกิดความใจร้อนวู่วามโมโหได้ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่ค่อยรอบคอบสักเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นคนที่ตัดสินใจเร็วสำหรับคนที่มีเส้นซีเมียน แต่ข้อดีข้อดีก็มีนะคะ เพราะว่าการที่ถ้าทำอะไรทำธุรกิจการงานอะไรที่จะต้องกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจเนี่ย ก็ถือได้ว่าเขาก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงที่จะได้คว้าโอกาสหรือว่าตัดสินใจอะไรที่มันแบบว่าไม่แบบอึดอัดยืดยาดจนเกินไปอ่ะจนทำแบบว่า เกินไปจนจนไม่ทันอะไม่ทันเหตุการณ์ไม่ทันโอกาสหรือว่าพลาดโอกาสไปเพราะว่ามัวชักช้านะคะลักษณะแบบนี้สำหรับคนที่มีเส้นซีเมียนนะคะ ต่อไปคำถามต่อไปค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูคำถามก่อนนะคะ นอกจากมีเส้นซีเมียนแล้ว เขาบอกว่าถามว่า มีมีตัว Y อยู่บนอยู่บน เส้นพุทธ จะเป็นอย่างไร ตัว Y ที่อยู่บนเส้นพุทธ เส้นพุทธคือเส้นนี้นะคะ เส้นนี้นะคะ เส้นที่พุ่งขึ้นไปยังเนินยังเนินพุทธใต้นิ้วก้อยคือเส้นพุทธนะคะ เส้นพุทธคือเส้นที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ เส้นพุทธหรือเส้นสุขภาพนี่คืออันเดียวกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเส้นพุทธสวยๆแบบนี้นะคะ จากส้นมือหรือว่าจากเส้นข้อมือพุ่งขึ้นไปยังเนินพุทธใต้นิ้วก้อย ยิ่งยิ่งชัดยิ่งดีนะคะ ยิ่งยาวยิ่งดี นั่นหมายถึงมีดวงในเรื่องของการทำธุรกิจค้าขายจะประสบความสำเร็จนะคะ ธุรกิจนั้นสามารถดำเนินไปได้ต่อเนื่องยาวนาน ก้าวหน้ารุ่งเรืองมั่นคง ประสบความสำเร็จร่ำรวยได้นะคะ ส่วนใหญ่ใครที่มีเส้นแบบนี้ก็มักจะทำธุรกิจอะไรที่มันใหญ่โต เช่น ธุรกิจรีสอร์ท ธุรกิจโรงแรม หรือทำ โรงงานนะคะ เป็นธุรกิจที่ใหญ่โต ธุรกิจที่มั่นคง แล้วก็ทำมาหลายปีแล้ว หรือบางคนก็ทำธุรกิจสืบต่อจากครอบครัวนะคะ และถ้าเกิดว่ามีลักษณะตัว V หรือเป็นลักษณะตัว Y แบบเนี้ยบนบนเนินบนเนินพุทธนะคะ ลักษณะแบบเนี้ยนะคะ จะสั้นหรือยาวก็ได้ แต่เป็นตัว V นะคะ หรือตัว Y อยู่บนเนินพุทธ เรียกว่าตัว V นะคะ V Victory เนี่ย หมายความว่า จะได้รับผลประโยชน์ผลตอบแทนที่ดีกำไรมหาศาลนะคะ ร่ำรวยจากการทำธุรกิจ มีสภาวะเงินทองที่คล่องตัวร่ำรวยได้นะคะ เอาเป็นว่าใครที่มีตัว V Victory อยู่บนเนินพุทธนะคะ อยู่ปลายเส้นพุทธก็ดี ส่งผลร่ำรวยในเรื่องของธุรกิจนะคะ ลงทุนค้าขายเจริญงอกงามร่ำรวยได้นะคะ ใครที่มีตัว V Victory นะคะ อยู่บนเนินพุทธ เพราะว่าเนินพุทธเป็นเนินที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนะคะ การค้าการขายการลงทุนการทำธุรกิจ แล้วถ้ามีสัญลักษณ์ดีๆ ก็จะส่งผลให้ค้าขายกำไรงามนะคะ ร่ำรวยประสบความสำเร็จจากการลงทุนค้าขายค่ะ เรามาอีกที่คำถามหนึ่งนะคะ ปลายเส้นวาสนาแตกเป็นสองเส้น ปลายเส้นวาสนาหรือเส้นโชคหรืออาจารย์เรียกว่าเส้นการงานนะคะเส้นวาสนาปลายแยกออกเป็นสองแฉกอยู่ที่ว่าแยกไปทางไหนนะคะถ้าเส้นวาสนาเส้นวาสนาคือเส้นที่ตั้งขึ้นไปยังเนินเสาตั้งขึ้นไปยังเนินเสาใต้นิ้วกลางเรียกว่าเส้นวาสนาหรือเส้นโชคหรือว่าเส้นการงานนะคะมีจากสองแหล่งที่มานะคะส่วนใหญ่แล้วนะก็คือที่มามาจากส้นมือนะคะที่มามาจากส้นมือหรือว่ามาจากเส้นข้อมือนะคะถ้าวาสนาแบบนี้แล้วพุ่งขึ้นไปยังเนินเสาจนสุดเนินเสาเลยเนี่ยก็คือเป็นคนมีน้ำอดน้ำทนนะคะในเรื่องของการงานทำงานแบบไม่ไม่ไม่แบบ ไม่ว่าจะเหนื่อยหรือลำบากแค่ไหนเนี่ยก็สู้ด้วยตัวเองนะคะลำบากแต่ประสบความสำเร็จแต่ถ้าใครที่เส้นวาสนามาจากเนินจันทร์นะคะแล้วพุ่งขึ้นไปลักษณะแบบนี้ไปยังเนินเสาหมายความว่าวาสนามีคนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือนะคะการงานไม่ค่อยลำบากอะค่ะแต่ว่าก้าวหน้ารุ่งเรืองดีมีผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะคะอุปถัมภ์ค้ำชูแล้วถ้าเกิดว่าปลาเอ่อเส้นวาสนาเนี่ยมีปลายแยกนะคะปลายของเส้นวาสนาแยกถ้าเขาแยกไปทางถ้าปลายเนี่ยแยกไปทางเนินอาทิตย์เนี่ยส่งผลดีนะคะเส้นวาสนาแล้วมีเส้นเนี่ยแยกไปทางเนินอาทิตย์ส่งผลดีในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองนะคะทำการทำงานไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตามนะคะจะทำงานประจำหรือเงินเดือนหรือว่าอาชีพอิสระหรือค้าขายก็ตามจะส่งผลให้เจริญรุ่งเรืองนะคะมียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งก้าวหน้ารุ่งเรืองนะคะมีชื่อเสียงที่ดีประสบความสำเร็จนะคะการงานรุ่งเรืองก้าวหน้าได้เงินได้ทองร่ำรวยได้ถ้าเกิดว่าปลายนะคะแยกไปทางเนิน พุธก็ส่งผลดีในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะทำธุรกิจการงานแล้วได้เงินได้ทองประสบความสำเร็จร่ำรวยได้นะคะโดยเฉพาะการทำธุรกิจค้าขายจะประสบความสำเร็จได้ดีถ้าเกิดว่าปลายเนี่ยแยกไปทางเนินทางเนินเสาก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความก้าวหน้ารุ่งเรืองชีวิตรุ่งเรืองก้าวหน้าประสบความสำเร็จนะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่า ปลาเอ่อมีเส้นแยกออกไปจากเส้นโชคหรือว่าเส้นวาสนาแยกไปทางเนินใดนะคะย่อมส่งผลดีทั้งสิ้นนะคะที่จะทำให้ชีวิตการงานนั้นเอ่อก้าวหน้ารุ่งเรืองมี มีชื่อเสียงนะคะได้รับการยอมรับแล้วก็ประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองร่ำรวยได้นั่นเองนะคะ เอาละค่ะวันนี้ก็คงจะได้เวลาพอสมควรความยาวของคลิปประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีแล้วนะคะก็ยังเหลือคำถามอีกเยอะแยะเลยที่อาจารย์จะ นำมานำมาตอบในคลิปต่อๆไปนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ใครที่เพิ่งมาเจออาจารย์เป็นครั้งแรกนะคะก็ติดตามกันไว้ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะอธิบายอะไรแล้วตรงใจหรือว่า มีข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจนะคะก็สามารถกดติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานต่อไปได้หรือถ้ามีคำถามนะคะก็คอมเมนต์ถามมาได้อาจารย์ก็จะค่อยๆทยอยตอบนะคะอาจจะช้าอาจจะเร็วบ้างก็แล้วแต่จังหวะนะคะก็แล้วแต่ดวงด้วยเหมือนกันเนาะมาดูดวงก็ต้องพูดถึงดวงด้วยเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ก็คงจะขอจบนะคะ การตอบคำถามนะคะที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ สี่ห้า ข้อละเดี๋ยวจะทยอยตอบต่อไปนะคะฝากติดตามกันด้วยนะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ